ผู้ดังนี่โคมนาซอยสามจังหวัดระยองนะผมกะ มาเบิ่งเกียร์เนาะครับเอาเรียงเกียร์หนึ่งจุดเก้านี่แปลกนะ แต่ก่อนมันจะโดน All New เนาะ All New All New อาการยอดฮิตเขาคือ remap สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นเครื่องเกียร์แตกเกียร์ซีนะครับเครื่องเกียร์แตกเกียร์รูดลูกปืนแตกนะครับเจอบ่อยแต่ หนึ่งจุดเก้า ปัญหาที่เจอคือเขาเกียร์แล้วดังแก๊กเขาเกียร์แล้วดังแก๊กแล้วลูกค้าก็ฟื้นนะครับรถผู้ใดก็ตามนะผมนั่งก่อนรถผู้ใดก็ตามนะครับเออยืนกันเลยเอารถผู้ใดก็ตามที่เขาเกียร์แล้วดังแก๊กแก๊กเนี่ยจะปล่อยไว้นะครับผมเพราะเคสเนี่ยลูกค้าบอกดังแก๊กแก๊ก แก๊กเขาเกียร์รอบสูงๆอ่ะ เวลาหยัดเกียร์หนึ่งอ่านสองอ่านสามสี่ระดังแก๊ก แก๊กอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับผมของผมก็เข้ามาสี่เป็นปีแล้วว่าเป็นอย่างเออก็เจ้าก็ดีไปนะครับผมเจ้ารถคันเดียวแต่ปล่อยพอรถหลายคันนะครับผม การประสบปัญหาร้อยคันเนี่ยจะมีปัญหาอยู่ประมาณเอาสมมุติยกตัวอย่างหาสิบคันอีกหาสิบคันก็รอดไปนะครับมันมีสองแง่สองมุมการขับขี่คนมาทอกัน นะครับผมเขาเกียร์ระดังแก๊กบ่อยๆนะครับผมแล้วก็ฝืนยัดซับระเบิดบ่ถือเกียร์ถ้าซับเกียร์เราบ่ต้องทับเพราะเขาเนี่ยบ่ต้องเกิน ปล่อยเขาแซงไปเลยตามหัวมันรถบ่พังก็พอบางคนบ่ไหวครับแพ้บ่ว่าเสียหน้าบ่ได้ ยัดบ่เขาก็คุ้มทืบอ่ะเนี่ยเพราะอ่านปังก็เป็นจังซี่เนี่ยมาเบิ่ง อาการยอดดีเขา หนึ่งจุดเก้า แจกบ่อยๆพอแจกเสร็จปุ๊บก้ามปูหัก นะครับผม ผมจะบอกข้อดีข้อเสียของก้ามปูกับก้ามปูมีเนียมกับก้ามปูเหล็กแบบคร่าวๆก้ามปูมีเนียมมันยอมทำร้ายตัวเองนะครับเพื่อให้คงสภาพเกียร์ไว้กูยอมหักอ่ะเพื่อให้เกียร์กูอยู่ แต่ก้ามปูเหล็ก จะรักษาก้ามปูไว้ แต่ไม่คงสภาพเกียร์ส่วนทางกันนะ เจ้ายัดว่าเขาเนี่ยก้ามปูว่าหักมันดันเกียร์จนเฟืองขามเลยนะ นึกออกวะ นึกภาพตามผมดีๆ ปอกสูบ หรือเสื้อสูบกับแหวนลูกสูบ เวลาสึกล้อเนี่ยพี่สังเกตดีๆนะ มันจะยอมสึกเท่าๆกัน ยอมสึกเท่าๆกันสึกสึกล้อทางด้านเสื้อสูบกับเป็นร่องสึกล้อทางด้านแหวนกับกิ้วนั่นคือมันยอมแพ้กัน แต่ถ้ายังเป็นเครื่อง อีซูซุปีศูนย์ห้าที่มันบ่ยอมกัน ที่บริษัทเขาผลิตแหวนมาแข็งอ่ะแล้วไอคือผลในปีอีซูปีศูนย์ห้าแหวนแข็งแล้วกินเสือสูบเป็นร่อง มันบ่ยอมสึก ผ้าเบรกกับจานนี่กันผ้าเบรกจะยอมสึกเพื่อรักษาจานแล้วก็เมิดไปแต่ถ้าผ้าเบรกเจ้าแข็งทนโอ้ผ้าเบรกรุ่นนี้ดีนะมันจะกัดจานไปเรื่อยๆดังร้องเนี่ยคือกันฉะนั้นผมแนะนำนะผมที่ที่เจอนะแล้วแต่ลูกค้านะ ก้ามปูเล็กผมก็จะเจอปัญหาอีกแบบหนึ่งก้ามปูมีเนียมผมก็จะเจอปัญหาอีกแบบหนึ่งถ้างบน้อยกับก้ามปูมีเนียมกับพ่อนะครับผมให้มันหักอีกสักสิบเกียร์เกียร์ก็ยังอยู่นะครับผมแต่ก้ามปูเล็กนี่ทนปัญหาเลยบ่หักแน่นอน ซับจนเกียร์คดกับบ่หักอันนั้นมีมาแล้วนะครับผมลูกค้ายัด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 บ่เขาว่าก้ามปูเล็กกูบ่หักหรอกว่าใส่เต็มแม็กแกนเกียร์ซี่บิดนะครับเจอมาแล้วนะครับผมเจอกับโตนะครับผมผมเอาข้าวมาบอกกันซื้อนะครับผมบางคนก็ชอบพิมพ์ในกลุ่มเนี่ยสมมติถ่ายรูปไปผมส่งไลน์ให้นะครับก้ามปูหักเอาไงต่อดีครับแหมมันจะมีส้มหลู่หลายเปลี่ยนก้ามปูเหล็กเลยนะไอ้คนที่พิมพ์มาน่ะยังเห็นบ่เป็นเลยบ่ฮู้จักฮอดก้ามปูมันอยู่ท่าไหนผมใส่ก้ามปูมานะจบสุดน่ะ พอรู้เรื่องยังล่ะก็พิมพ์ไปบอกลูกค้ากำลังเล่ไปเลยฉะนั้นผมอยากให้เป็นแบบนี้นะครับผมเวลาไปหาหมอนะครับผมเจ้าเลือกหมอหรือเลือกโรงพยาบาล เจ้าเสื้อเขา เขาก็จะบอกไว้ว่าก้ามปูเล็กเป็นแบบนี้นะก้ามปูมีเนียมเป็นแบบนี้นะแค่นั้นเองอยู่ที่เจ้าละบาดนี้เราจะมาโทษสร้างกับพ่อพ่อเขาแนะนำไปแล้วอาเคสนี่ลูกค้าบอกตามงบนะครับผมขอมาเบิ้ง ก้ามปูหักตามงบเดี๋ยวผมจะค้ากาวห่อนให้นะครับถ้ากาวห่อนเราประกอบครับนะครับผมเคสนี้ประเมินความเสียหายนะน้ำมันเกียร์ไม่เคยถ่ายนะครับ เศษเหล็กที่ขึ้นมานี่คือน้ำมันเกียร์ลูกค้าบ่ค่อยถ่าย สังเกตได้จากเศษเหล็กที่ออกมานะครับผมนี่ ถ่ายออกมานี่คือมีแต่เศษเหล็กเลยเนี่ยไอ้พวกนี้บ่แม่นขยะบ่ได้ล้างเนี่ย เศษเหล็กแบบจังๆเลยกระมังนี่ล้างก่อนลึกนะครับผมเนี่ยมีแต่เศษเหล็กเศษมีเนียม ไอ้เบื้องกันไปจ้าๆดึงบ่ดอกติดอ้าย เนี่ยดีครับ ลูกค้าไม่ค่อยถ่ายน้ำมันเกียร์ตามระยะนะครับผมเนี่ย มีแต่เศษเหล็กนะครับผมเต็มแล้วก็ความเสียหายอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เจอ นะครับผมก็จะเป็นนี่ อ่าเกียร์สามไปหาเกียร์สี่นะครับผมนี่ อาจจะมองไม่เห็นหรอก อ่าเฟืองรวมกับซีลข้อเม็ดมีอาการสึกหรอหรือเสียหายนะครับผมนี่การคบเกียร์มันจะดังแก๊กแก๊กเป็นรอยขบมาดานแล้วเนี่ย เบื้องน้อยเดียวกับหูเนี่ยถ้ากล้องมันจะไม่เห็นหรอกมันจะเป็นเส้นเนี่ย ถ้าของที่มันดีมันจะเป็นอย่างนี้มันจะไม่มีเส้นเลย นะครับผมเนี่ย แต่คือสามสี่ลูกค้าขับมาโดนแล้วเนี่ยแก๊กแก๊กแก๊กมาโดนแล้วนี่อันนี้ก็เริ่มจะไปแล้วเนี่ย นี่น่าจะสอง สี่ไปหาหาหรือเปล่าเนี่ยเริ่มไปสองชุดนะครับผม เจ็บนะครับผมรอบนี้ถ้าคันลูกค้าประหยัดงบเดี๋ยวผมท่ากาวฮอนให้นะครับเอาแบบง่ายๆนะ ละประมาณนี้แหละชุดโอเวอร์ฮอนเกียร์หนึ่งจุดเก้านะครับผมนี่ต้องให้เบิ้งรถแล้วก็ทะเบียนรถนำเพื่อจะได้รู้ว่าลูกค้าเอามาซ่อมที่เราเนาะ